เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้ครูลุงจะพูดเกี่ยวกับการที่เขาเปลี่ยนตารางเพราะอะไรตารางสอบในวันที่ 15นะลูก แล้วก็จะพูดถึงการปิดเทอมนะคะ เผื่อได้มีกำลังใจเนาะบางคนได้ยินคำว่าปิดเทอมใช่ไหมคะ เสียงครูลุงก้องไหมลูกตอนนี้ครูลุงอยู่โรงเรียน ก้องไหมคะ ไม่ก้องเนาะ ยังเพราะเหมือนเดิมใช่ไหมแอล
เดิมค่ะ
เพราะเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเทอม2เราจะได้เจอกันแบบ 100% นะคะ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องการฉีดวัคซีนด้วยนะคะ คนไหนนะที่ฉีดครบแล้วมีแอลใช่ไหมแอลฉีดครบทั้ง2เข็มแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวได้แล้วใช่ไหมคือออกนอกบ้านไปเที่ยวได้แล้วฉีดครบแล้ว
อ๋อหนูว่าไม่น่าจะออกได้อะค่ะเพราะว่ากลัวน้ำท่วม
ไม่น่าจะ ตอนนี้กลัวน้ำท่วมคือต้องเฝ้าบ้านไว้ก่อนใช่ไหมคะกลัวน้ำท่วมนะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนคือเพื่อนจะไม่เข้าใช่ไหมลูกครูลุงจะได้พูดเนื้อหาของครูไปนะคะเพื่อนที่เหลือคือจะรอดูคลิปย้อนหลังเอาใช่ไหม โอเค เข้าแค่นี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนดูคลิปย้อนหลังเอานะคะ ต่อนะการส่งงานอันนี้ครูลุงถ้าใครมีงานค้าง ถ้าใครมีงานค้าง หนูครูจะติดต่อหนูไปโดยตรงครูหมายถึงทุกวิชา นะคะลูก ตอนนี้คนที่ครูลุงทักไปเป็นบางส่วนจะเป็นวิชาภาษาจีน ครูจะไล่เด็กห้อง5253ก่อนเพราะ5253จะเป็นเด็กแผน อังกฤษ ศิลป์คำนวณแล้วก็ภาษาจีนนะคะเด็กในสายกลุ่มภาษาจีนครูจะไล่เด็กที่แบบค้างงานในภาษาจีนก่อนเนื่องจากส่วนใหญ่จะอยู่ใน exercise ที่เป็น แบบเขียนนะคะแล้วก็บางคนจะค้างเยอะอันนี้ครูลุงจะไล่ตรงนี้ไปก่อน ส่วน จะมีบางคนในวิชา ชีววิทยานะคะของม.5/1 ครูกำลังทยอยนะคะครูกำลังทยอย list รายการที่หนูยังค้างงานหรือชิ้นงานที่ เขาเรียกว่า หนูจะตามได้ยังตามได้นะคะส่วนคนที่ครูลุงไม่ได้ทักไปแสดงว่าหนูทำงานครบหรือมีประสิทธิภาพ80% 80% ละอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่ต้องมาทำงานละที่ช่วงเวลาต่อจากนี้หนูก็อ่านหนังสือแล้วคุณครูที่เขาทบทวนเราก็ทบทวนตามคุณครูไปเลยนะคะลูกนะ หนูอย่านั่งเฉยๆนะเสาร์อาทิตย์หรือตอนเย็นที่เราคุณครูเขาทบทวนให้เราก็ ทบทวนด้วยตัวเองด้วยนะคะ อ่ะทีนี้อันเนี้ยครูจะทักไปส่วนตัวนะคะลูกหนูไม่ต้องกังวล หนูไม่ต้องอันนี้เพราะว่าบางทีครูรุ้งมีกว่าจะ list รายการออกมาค่อนข้างเยอะบางคนเยอะมากนะคะอย่างเซฟอ่ะคือเซฟคือทุกวิชา ครูรุ้งก็ต้องมานั่ง list ตอนนี้51เดี๋ยวครูจะทักไปจะมีดีมมีปุ๊บปั๊บมีโฟโต้มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือกลุ่มนี้ กลุ่ม51จะเป็นเกี่ยวกับวิทย์ จะมีปัญหาในเรื่องวิทยาศาสตร์หรือบางวิชาเนี่ยอย่างวิชาครูลุงหนูเข้าแต่วิชาในกลุ่มวิทยาศาสตร์หนูไม่ค่อยได้เข้าหรือเข้าก็ไม่ค่อยส่งงานเดี๋ยวครูจะ list ชื่อไปนะคะ ให้หนูตามงานนะส่วนคนที่ครูลุงไม่ได้ทักไปไม่ต้องกังวลใจ ทำไมครูลุงไม่ทักเรามาเพราะอะไร เพราะว่าคะแนนเราอะ80%มันโอเคแล้วลูกนะคะหนูก็อ่านหนังสือไป แต่คนที่ครูลุงทักไปจะต้องทำนะ เคลลี่เข้ามาแล้วเคลลี่เริ่มทำหรือยังลูกภาษาจีน
อ่าเหลืออีกแค่สองหน้าก็เสร็จแล้วครับ
สองหน้านะเคลลี่ถ่ายส่งคุณครูด้วยนะลูก
ถ่ายแล้วครับ
ของ คุณลุงไม่แน่ใจว่าเป็นของหลีเหล่าซือหรือเหล่าซือฉางคะ
เราซื้อฉางครับ
เป็นของเหล่าซือฉางนะของหลีเหล่าซือแล้วลูก
ของผมไม่ได้อยู่ห้องสองครับ
ถ้าห้องสองถึงจะได้เรียนกับหลีเหล่าซือใช่ไหมคะ แสดงว่าห้องสองไม่มีใครมีปัญหาเลยเพราะหลีเหล่าซือไม่ได้บอกอะไรครูลุงเลยนะคะ
ใช่ครับ
แสดงว่ามีแต่เด็กห้องสามที่ภาษาจีนยังค้างอยู่แฟรงค์ละลูก แฟรงค์ถึงไหนแล้ว
ครับผมตอนนี้ผมก็กำลังคัดอยู่ครับ
หลายวิชาไหมลูกหลายวิชาใช่ไหมเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แฟรงค์เป็นโควิดใช่ไหม
ก็
แล้วทีนี้เราต้องตามงานมันอาจจะเหนื่อยหน่อยละลูกนะคะอ่ะค่อยๆทำไปนะคะ
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่แบบว่า
ครับผม
ค่อยจนเป็นเต่าก็ไม่ไหวนะลูกแฟรงค์นะ บางคนแบบว่าคุณลุงบอกว่าค่อยๆทำเราก็ค่อยจริงๆนะแบบว่า ค่อยคืออาจจะไม่ทันแล้วอย่างเงี้ยไม่ได้นะให้มันอยู่ภายในก่อนสอบนี้ด้วยนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นรูปแบบที่เราฝึก หนูให้หนูมีวินัยอะไร เด็กอะอย่างครูทำมาให้เนี่ยจะเป็นของวิทย์คณิตก่อน เราทำตารางแบบนี้เลยลูกทำตารางติวสมมติว่ามันเป็นช่วงเวลาอย่างเงี้ยแต่จริงๆเวลาของเรามันไม่ได้เยอะเหมือนเขาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยหนึ่งอาทิตย์เราจะทำยังไงอันนี้มันประมาณ เกือบ1 เดือนเพราะว่าจริงๆเวลาติวหนังสือหรือเตรียมสอบเนี่ยอาทิตย์เดียวไม่พอหรอกลูก อันนี้ครูลุงจะฝึกให้หนูสำหรับแบบโตขึ้นกว่านี้หรือไปเรียนมหาวิทยาลัยหนูจะได้รู้วิธีการอ่านหนังสือหรือเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบ เพราะไม่มีใครสามารถอ่านหนังสือได้ ภายใน1อาทิตย์แล้วรู้เรื่องดังนั้นเด็กๆ1อาทิตย์ต่อจากเนี้ยหนูจะทำยังไง เราก็มาเขียนเลยค่ะลูกวันจันทร์หนูจะอ่านอะไร วันอังคารอ่านอะไร วันพุธอ่านอะไร ซึ่งมันจะมีวิชาที่สอบนอกตารางด้วย เราก็เอาวิชาที่สอบนอกตารางนั้นมาก่อน เช่นวันจันทร์หน้ามีสอบนอกตารางเรื่องอะไร วิชาไหนอย่างสมมติว่าวันจันทร์หน้าสอบภาษาไทยเพิ่มเติมของครูลุง วันจันทร์หน้าสอบภาษาไทยเพิ่มเติมของครูลุงเราก็ list เลยว่าวันเนี้ยวันจันทร์เนี้ย ของจันทร์หน้าเนี่ยเราจะต้องดูภาษาไทยเพิ่มเติมเอาไว้นะ คณิตสอบนอกตารางนะเราจะดูคณิตด้วย เพื่อให้เราได้ตัดออกไปทีละวิชามันจะได้ไม่หนักกับเรา คำว่าหนักคืออะไรลูกสมมุติว่าวันหนึ่งเราอ่านหลายวิชา หนูจะสับสน เหมือนเวลาหนูเรียนหลายวิชาวันหนึ่งหนูเรียน8วิชา วิชาแรกๆที่หนูเรียนหนูลืมหมดแล้วถูกไหมคะ วิชาแรกๆหนูเรียนหนูลืมหมดแล้วค่ะ หนูมาจำได้คือวิชาตอน4 โมง บ่าย 3 4 โมงเนี่ยหนูจำได้อยู่ยังจำได้อยู่แต่พอตื่นขึ้นมาอีกตอนเช้าหนูจะลืมละดังนั้นหนูทำตารางเลยลูกว่าหนูจะอ่านอะไรเป็นวันๆไป แล้วก็ list รายการที่คุณครูเขาส่งขอบข่ายคุณลุงส่งขอบข่ายให้หนูหมดแล้วดังนั้นไม่ว่าจะเป็นสอบนอกตารางหรือในตารางหนูย้อนกลับไปดูขอบข่ายด้วย ขอบข่ายคืออะไรสำหรับเด็กใหม่ขอบข่ายคืออ่านเนื้อหาที่จะใช้สอบเพื่อให้หนูไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะจนเกินไปมันจะแคบลงเช่นของครูลุงสอบเรื่องหนึ่งครูก็จะบอกเลยตรงๆเลยว่าอ่านหนังสือเรื่องนี้มานะคะ ทีนี้ เดี๋ยว เวลาจะนี่ก่อนนะคะครูจะอธิบายว่าทำไม เขาถึงทางโรงเรียนเนี่ยถึงเปลี่ยน การสอบ นะคะคือตอนที่เราทดสอบย่อย เด็กๆขาช่วงนี้แท็บเล็ตโทรศัพท์นะคะเด็กๆดู SB Exam ตอนนี้มีให้อัปเดต ไหนใครกดอัปเดตแล้วลูก มีไหมมีใครกดอัปเดตแล้วถากุลกดอัปเดตหรือยังคะลูก <laughs> หรือตั้งแต่วันทดสอบย่อยหนูก็ยังไม่ได้เข้าไปดูเหมือนกันครับ
ครับมีอ๋อ SBSAM ใช่ไหมครับ
ยัง SB Exam หนูเข้าไป
เรียบร้อย คืออัปเดตเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้อัพ
มีใคร อัปเดตแล้วลูก แอลอัพหรือยังลูก
กำลังอัปเดต
ยังค่ะขึ้นมาแต่ยัง
หนู คนที่เข้ามาแล้วลองอัปเดตนะคะลูกส่วนใหญ่ในคอมพิวเตอร์ เอางี้แล้วกันค่ะเด็กๆมีใครใช้คอมไหมคอมจะมีปัญหามากกว่าเนื่องจากระบบของเขาอะไม่ค่อยเสถียรกับการใช้คอมพิวเตอร์มากนักแต่ถ้าคนไหนที่ จะใช้เป็นโทรศัพท์เนี่ยหนูต้องอัปเดตนะคะหนูเข้าไปอัปเดต ส่วนถ้ามีปัญหาในวันที่15 ตุลา เราจะสอบในตารางที่เป็น SB Exam หมดเลยใช่ไหมคะ ตามตารางนี้ 8:30 ถึง 9:30 เราใช้เวลาสอบ 60 นาทีเลย ทั้งที่20ข้อทำไมเขาถึงไม่มีเวลาพัก จริงๆแล้วถ้าหนูทำเสร็จแล้วหนูสามารถพักได้เลย คือกดส่งข้อสอบแล้วก็จบถูกไหมคะลูก ใช่ไหม แต่ที่เขากำหนดระยะเวลาเป็น60นาทีเพราะอะไร ใครตอบคุณลุงได้บ้าง ทำไมเขาถึงแบบตัดเวลาที่เขียนว่าพักออก แต่เวลาข้อสอบเยอะขึ้น ทั้งที่20ข้อนี่เด็กบางคน20นาทีก็เสร็จแล้วนะ ไหนใครรู้บ้างลูกรู้ไหมทำไมเขาถึงไม่มีเวลาพักละ แต่ถ้าเสร็จแล้วก็คือจบไปเลย หนูสามารถออกจาก SB Exam แล้วหนูก็ไปพักของหนูได้อยู่แล้วลูก ถ้าหนูทำเสร็จแล้วก็กดส่งข้อสอบ ไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมว่าทำไมเขาต้องเอาเวลาขนาดนี้ ที่ผ่านมาตอนที่เราทดสอบปัญหาคือบางคนกว่าจะเข้า หนูเข้าใจไหมคะลูก สมมติว่าครูลุงกำหนดแค่20นาที บางคนกว่าจะมาเข้าสอบใช่ไหมคะ บางคนกว่าจะมาเข้าสอบ บังเอิญเครื่องของเรามีปัญหา เครื่องของเรามีปัญหา แล้วระยะเวลาการสอบมันแค่20นาที กว่าหนูจะแก้ไขปัญหา กว่าจะทำนู่นนี่นั่น กว่าจะอ่านหรืออะไรเงี้ย แล้วเวลามันหมด มันจะตัดออกเลย เพราะเวลาสอบมันหมดละ หนูจะไม่สามารถตามสอบได้อีก ดังนั้นทางโรงเรียนเล็งเห็นว่า ถ้าหนูใช้เวลาแค่20นาที30นาที แต่เวลาที่เหลือหนูสามารถไปพักได้นะคะ แต่สำหรับเด็กบางคนที่มีปัญหา อาจจะเข้าช้า 8:30 นแล้วยังไม่เข้าสอบเลย แต่มาเข้าสอบอีกที 8:40 8:50 นะคะ หนูก็ยังมีเวลาในการทำตรงนั้นอยู่นะคะลูก ส่วนบางข้อสอบอาจจะเป็นแบบสุ่มครูลุงบอกก่อนนะ มันอาจจะเป็นแบบสุ่ม แบบสุ่มคืออะไร เราอาจจะไม่ได้เริ่มข้อที่1เหมือนกัน หนูเข้าใจไหมคะ สมมติว่าถากูลกับแอลเนี่ย ข้อที่1อาจจะเริ่มโจทย์คำถามที่ไม่เหมือนกัน หนูไม่ต้อง สมมติว่าหนูจะไปคุยกัน แล้วว่าทำไมข้อหนึ่งเราไม่เหมือนกันเลย เช่นของครูอาจจะเริ่มต้นข้อ1เนี่ย เป็นหัวข้อหนึ่งเลย แต่ของแอลกับอีกเป็นหัวข้อหนึ่งเลยนะคะ หนูไม่ต้องตกใจใน20ข้อนี้ระบบจะทำการสุ่มนะคะ ในบางรายวิชา คุณครูเขาก็อาจจะเลือกสุ่มเพื่อให้เด็กๆเนี่ยไม่สามารถดูกันได้ ไม่สามารถคุยกันคำตอบกันได้ นั่นเองนะคะทีนี้ในวันสอบสิ่งที่หนูจะต้องทำนะคะ คือ1คนที่เข้าซูมกับทำ SB Exam ได้นะคะ ในวันที่15ตุลาหนูจะต้องเข้าทั้งซูม เพราะครูลุงจะรออยู่ในซูมนะคะ หนูจะต้องเข้าซูม แล้วถ้ามีปัญหาแต่ถ้าใครไม่สะดวกเปิดกล้องครูไม่ว่า แต่ครูอยากให้หนูออนซูมไปด้วยทำ SB Exam ไปด้วย ถ้าทำได้นะคะ เพราะว่าถ้าหนูมีปัญหาครูจะได้แก้ไขได้ทันนะคะลูก ยกเว้น อย่างถ้าครูลุงครูลุงจะไม่มีสอนแล้วในวันที่ 15 ตุลาเพราะระดับอื่นนอกจากมัธยมปลายเนี่ยเขาจะแบบหยุดละนะคะ หนูก็ on มาครูจะ on เอาไว้ แต่ครูให้อยากให้เด็กๆครูอยากเห็นนะคะว่าหนูมีปัญหากับข้อสอบไหมหนูทำได้ไหมหรือหนูต้องการให้ครูแก้ไขอะไรให้ เช่น หนูใช้คอมพิวเตอร์อยู่ดีๆ มันไม่สามารถเข้าได้ นะคะ มันเข้าไม่ได้บังเอิญช่วงเช้าเนี่ยเข้าได้นะ แต่พอจะทำช่วง 10:30เนี่ย คอมแล้วใช้ไม่ได้ แท็บเล็ตเข้าไม่ได้ครูจะได้เปลี่ยนอุปกรณ์ในการทำให้หนูได้ไวขึ้น นะคะครูจะได้สามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำรูปแบบให้ถูกต้องได้ หนูจะได้อ่านทักหาคุณว่าหนูจะได้ on ในซูมด้วย แล้วก็พูดว่าครูคะโทรศัพท์หนูมีปัญหาแบบนี้อยู่ดีๆ มันเข้าคำไม่ได้ค่ะ อยู่ดีๆ มันก็ไม่ได้ครูลุงเปลี่ยนให้หนูได้ไหมคะครูจะได้เปลี่ยนอุปกรณ์การทำให้หนูได้ทัน แต่ ถ้าหนู บอกเลยแต่ถ้าหนูเนี่ยไม่ on หนูทักมาในไลน์ครูครูก็อยู่ในซูมครูก็ไม่เห็น นะคะ แล้วครูก็ไม่รู้ปัญหาของหนูแล้วนะ มีใครใช้คอมพิวเตอร์ไหมคะลูก หนูเปิดไมค์บอกคุณลุงเลยมีใครใช้คอมพิวเตอร์ไหม ครูจะได้ไม่ต้องกลับไปเช็คที่ SB Exam ดีมใช้คอมไม่ใช่เหรอลูก หรือเปลี่ยนแล้ว
ผมเปลี่ยนไปใช้โทรศัพท์ได้ไหมครับ
หนูจะอ้าวหนูยังไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมคะ
เปลี่ยนแล้วครับคือไอ้วันที่สอบย่อยของครูเป้ครับผมใช้โทรศัพท์แทนครับเพราะครูเป้ให้ใช้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
ก็คือตอนนี้หนูมาใช้เป็นโทรศัพท์แล้ว
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทรศัพท์หมดเลย โทรศัพท์มักจะไม่มีปัญหาแท็บเล็ตก็ได้ลูก iPad ก็ได้นะคะ อ่ะส่วนใหญ่จะไม่มีเนาะจะไม่มีใครใช้คอมใช่ไหมเดี๋ยวคุณลงไปเช็คดูอีกทีหนึ่งเผื่อถ้ามีปัญหาครูจะได้เปลี่ยนให้หนูได้ทันนะคะ เปลี่ยนนี่ได้ทัน แล้วก็ เด็กๆครูขอความตรงเวลาเพื่ออะไรลูกไม่ใช่8:30เราสอบแล้วรอเข้า9 โมง คิดว่าตัวเอง20 นาทีก็เสร็จ30 นาทีก็เสร็จ แต่ยังไม่ได้เข้าไปดูข้อสอบเลย เน็ตตัวเองก็ไม่รู้ดีหรือเปล่านะคะ สอบไปสอบมา อินเทอร์เน็ตหลุด แต่มันก็ยังสอบได้อยู่ แต่ครูลุงอยากให้หนูเข้าไปตั้งแต่8:30เดี๋ยวครูจะ on Zoom ตั้งแต่8:30แล้วรอเรานะคะ เรื่องนี้สอบเรื่องสอบจบแล้ว ที่เหลือก็คืออ่านหนังสือเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราจะมาพูดเรื่องปิดเทอมนะคะลูกเรื่องปิดเทอมเนี่ยเราจะปิดตั้งแต่วันที่ 16 ตุลา ปิดตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาไปจนถึง 31 ตุลาคม ส่วนเปิดเทอมวันที่ 1 พฤศจิกายนจะยังเปิดได้อยู่ไหมนะคะ เรายังไม่ confirm แต่กำหนดเดิมของเราคือ 1 พฤศจิกายนนะคะลูก ส่วนการฉีดวัคซีนตอนนี้รัฐบาลนะคะ ในหน่วยงานของภาครัฐกำลังขนส่งวัคซีนแล้วก็ทยอยแจก ในแต่ละโรงเรียนนะคะ หรือเขากำลังขนส่งวัคซีน ซึ่งเรายังไม่สามารถฉีดได้นะคะ ถ้าฉีดได้แล้วเดี๋ยวคุณลุงจะติดต่อเด็กๆไป นะคะลูก หนูไม่ต้องมาโรงเรียนยังไม่มาโรงเรียนนะ ถ้าฉีดได้แล้วเดี๋ยวคุณลุงจะติดเป็นคนติดต่อเข้าไปในไลน์กลุ่มของเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองเองนะคะลูกนะโอเคนะ ส่วนอีกเรื่องสำคัญมากๆ คือสำหรับคนที่ยังติดศูนย์รมสในของม.4 มีใครบ้างเอ่ย เคลลี่มีไหมลูก
ครับผม
ที่เหลือ51จะไหม
ครับผม
ม.4 หนูมีค้างอะไรไหมลูกที่ติดศูนย์รมส ที่ยังไม่ได้ซ่อม
ไม่มีนะ
อ๋อ
ไม่มีนะครับ
คุณลุงยินดีด้วย
ผมไม่ได้ติดต่อม.4นะครับ
ดีใจด้วยนะคะ ไม่มีติดครูก็ดีใจสำหรับเด็กๆที่ไม่ยังที่แก้แล้วด้วย ส่วนคนที่ยังซ่อมไม่เสร็จของม.4 วันที่ 18 ตุลานะคะ จะมีการลงทะเบียน เดี๋ยวครูลุงจะแจ้งไปในไลน์ส่วนตัวของคนที่ยังค้างอยู่นะคะ 18 ตุลานะคะลูกวันจันทร์ที่ 18 ตุลาคมนะคะ คนไหนที่ได้รับไลน์ครูลุงนะคะ แสดงว่าหนูยังค้างในของม.4 ที่ยังไม่ได้ซ่อมนะคะ เดี๋ยวครูลุงติดต่อส่งตัวไปนะคะลูก ถ้าใครมีอะไรสงสัย ให้หนูเนี่ย ทักที่ครูลุงนะคะ ทักครูลุงส่วนตัวเลยเหมือนแอลอย่างเงี้ยแอลมีปัญหาแอลทักครูลุงมาได้เลยนะคะลูก บางครั้งการคุยในไลน์กลุ่มเดี๋ยวเพื่อนจะงงนะคะลูกหนูทักในส่วนตัวครูลุงเลย ตรงนี้หนูไม่เข้าใจนะคะ เพราะบางทีเพื่อนจะสับสนในสิ่งที่เราพูดนะคะ โอเคไหมเด็กๆ เดี๋ยวเราไว้ค่อยเจอกัน นะคะ เจอกัน มีใครจะถามอะไรครูลุงไหม มีใครจะถามอะไรครูลุงไหม ครูลุงเห็นเคน เมื่อคืนครูยศเมื่อวานครูยศเพิ่งทักมาขอที่อยู่เคน เกี่ยวกับรอดอนะคะ เคนกับวริศ ครูยศจะน่าจะเอาไปลงอะไรสักอย่างนะคะ ส่วนเรื่องรอดอเด็กๆเดี๋ยวเราก็น่าจะได้เรียนนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี เพราะจะสอบแล้วนะ อ่านหนังสือให้เรียบร้อย เด็กๆค่ะถ้าเป็นนอกตารางที่เป็นตัวสีเหลืองทุกคนต้องเข้านะ ถ้าไม่เข้านอกตารางสอบนอกตารางคือขาดสอบนะลูก หนูไป list รายการมาเลย อันไหนสอบนอกตาราง เข้าใจไหมแอล แล้วสอบนอกตารางแอลจะเข้าช้าไม่ได้นะลูก
เข้าใจค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
แอลเข้าสายไม่ได้นะเพราะช่วงหลังๆมาแอลเข้าสาย แอลจะเข้าสายไม่ได้นะโอเคไหมลูก
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า
ไม่เหมือนวันเรียนค่ะ
มันไม่เหมือนมันเรียนมันเป็นสอบนอกตารางเพราะคุณครูเขาอาจจะให้เราเริ่มสอบเลยสมมติว่าเราเรียน 9:20 ใช่ไหมลูก วันสอบอ่ะ 9:20เขาก็จะให้หนูทำแบบทดสอบที่เขาทำเอาไว้เลยอะค่ะนะคะโอเคไหมลูก โอเคไหมอย่าเข้าช้านะวันสอบนอกตารางนะโอเคเด็กๆและครูย้ำนะคะ เข้าสอบนอกตารางให้ครบทุกคนถ้าครูลุกไปเช็คกับครูประจำวิชาแล้วหนูไม่ได้เข้า นะคะหนูจะมีปัญหาคือขาดสอบนะลูกซึ่งหนูมีสิทธิ์สอบหนูรักษาสิทธิ์ของหนูด้วยนะคะโอเค bye bye ค่ะเตรียมตัวอ่านหนังสือด้วย ไปเตรียมตัวเข้าวิชาแรกลูก bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับคุณครู
bye bye ลูกสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ